หนุ่มใจบุญช่วยชีวิตแมลงสาบถูกเหยียบเจ็บสาหัส รีบพาส่งโรงพยาบาลสัตว์หมอรักษาจนรอด นายสัตวแพทย์ธนู ลิมปพัฒนวานิชสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์สมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โพสต์เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่พาแมลงสาบซึ่งถูกเหยียบอยู่ข้างถนน มาส่งที่โรงพยาบาลขอให้หมอช่วยชีวิต เคสฉุกเฉินเมื่อคืนวาน มีคนเดินเหยียบแมลงสาบ นอนดิ้นอยู่ข้างถนน พอดีมีคนใจบุญเดินผ่านมาเห็นเข้า ก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน ตอนนี้อาการ 50-50 ปลออันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ อันนี้บ่งบอกถึงความมีเมตตา และเวทนาที่มีต่อสัตว์โลกทุกๆชีวิต ชีวิตใครๆก็รัก อยากให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะๆ เมตตาค้ำจุนโลก